ใครอยู่บ้านกับมามะ ใครอยู่บ้านกับมามะ ใคร มาม่าได้ยินเสียงอะไร มาม่าได้ยินเสียงอะไร <laughs> เชอ เออใช่ไหมเรา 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 อืม ชัดเจนมานั่งนี่มามาม่าพามามาม่าพามามาม่าพามา หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่ะแป๊บนึงนะมาม่าทำ โอเค นั่ง นั่ง วันสบายสบายอยู่กับหมอมะ นั่งเป็นไงบ้างลูก นั่งเป็นไงบ้าง ดีไหม ดีไหม ไม่ค่อยโอเคหรอ มาช่วยเบ่งไหม เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก อ่ะมาไม่จับมาไม่จับ ใช่ใช่ เก่ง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  หัดนั่งนะคะ1 ขวบแล้ว1 ขวบ 1 เดือน หัดนั่งก่อน เก่ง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  เก่ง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  เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้ดีค่ะ หันนั่งหันนั่ง หนึ่งสองสาม อ๋อ เหม็นเหม็นเหรอ เหม็นเหม็นใครปิดจมูกใครปิดจมูก ช่วยปิดจมูกนะคะโอ้ยเหม็นเหม็นเนาะเหม็นเหม็นเนาะช่วยปิดจมูกวะ ใครปิดจมูกปิดจมูกปิดจมูกโอ้ย เหม็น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  ใครเหม็นเหม็น <laughs> ปิดจมูกอย่างนี้เหรอคะ อืม เสร็จยัง เอามาดมหน่อย โอ้โห เช็คก่อนนะ เช็คของก่อนนะ มาดูของก่อนนะ หลอกปะนี่ หลอกปะนี่ อ่ะเดี๋ยวมาขอเช็คของหน่อย1 2 3อึ๊บ อู้ของมาส่งแล้ว เดี๋ยว มาเปลี่ยนเพิร์ดให้1 2 3อึดจุ๋ม อ่ะมาเปลี่ยนเพิร์ดให้ มาเปลี่ยนเพิร์ดให้1 2 3อึดจุ๋ม <laughs> อ่ะดีๆลูก ดีๆนะ